หลังการหารือเรื่องภาษีการค้าระหว่างไทยและอเมริการะหว่างนายอนุทินชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย กับนายโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา เป็นไปในทางที่ดี นางสาวศุภจีสุธรรมพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ยืนยันว่าจะเดินหน้าเจรจาการค้ากับสหรัฐอเมริกาให้สำเร็จลุล่วง ภายในกรอบเวลาเดิม และพร้อมเดินหน้าเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับภาคเอกชนของไทย และแก้ไขปัญหาการหลบเลี่ยงภาษี หรือการส่งผ่านสินค้า สร้างความเชื่อมั่นให้กับรัฐบาลและภาคเอกชนของอเมริกา ขณะเดียวกันไม่ละเลยการขยายตลาดใหม่ ลดการพึ่งพาตลาดใดตลาดหนึ่ง ผ่านกลยุทธ์เชิงรุก ซึ่งมีการเปิดตลาดจับคู่ธุรกิจและส่งเสริมให้ภาคเอกชน ใช้ประโยชน์สูงสุดจากผลการเจรจา โดยได้เจรจาการค้ากับประเทศแคนาดาและประเทศอินเดีย ซึ่งจะส่งเสริมความร่วมมือด้านเกษตร อาหาร พลังงานสะอาด อัญมณี เครื่องประดับ เคมีภัณฑ์และอาหารแปรรูป โดยไทยพร้อมเป็น Food Security Hub และส่งเสริมการส่งออกสินค้าเกษตร และผลิตภัณฑ์อาหารให้กับประเทศแคนาดา ส่วนความร่วมมือกับอินเดียนั้น ไทยได้เสนอให้อินเดียสานต่อการเจรจาจัดทำข้อตกลงการค้าเสรีไทยอินเดีย เพื่อขยายโอกาสตลาดใหม่ให้กับผู้ประกอบการไทย และเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกร อีกทั้งยังหารือกับสมาคมโรงสีข้าวไทย สมาคมโรงสีข้าวภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สมาคมชาวนาและเกษตรกรไทย และสมาคมการค้าพืชไร่ แลกเปลี่ยนข้อมูล ข้อเสนอแนะ โดยทั้ง 4 สมาคมขอให้รัฐบาลเร่งช่วยเหลือเรื่องแหล่งน้ำ เมล็ดพันธุ์ ต้นทุนการผลิต และหาตลาดรองรับผลผลิตข้าวและพืชไร่ โดยจะนำข้อมูลทั้งหมดเข้าประชุมคณะกรรมการนโยบายข้าวแห่งชาติ ในวันที่ 18 พฤศจิกายน 2568 นี้ เพื่อจัดทำมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรอย่างเหมาะสม สมดุลและตอบโจทย์ทุกภาคส่วนค่ะ